สวัสดีครับทุกคนเรียกกับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เบเกอรี่ วอลลี่นะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาทำเค้กกันต่อเลย โอ้โห สุดยอด อันนี้ เดี๋ยวนะ สีนี้ไง อ่า จากนั้นสีเขียว แล้วก็ใส่เป็น เยลลี่ โอเค ไป ไปทำ โอเค อย่างแรก เราต้อง เฮ้ย เอาวันนี้ละกัน วันนี้ลา มาใส่ มา เอามา มา จากนั้นก็เดินไป จากนั้นก็ไปเอาดิ สีเขียว สีเขียว นี่ อ๋อ ลืมอบแป้ง โอ้โห ผมเป็นคนอะไรเนี่ย ลืมอบแป้ง ผมต้องจำไว้นะเนี่ย ก่อนจะทำอะไรต้องเอาไปอบก่อน อืม มันก็เร็วเร็ว แล้วก็ wash อ่ะ ตกแต่ง สีเขียว แล้วก็ใส่ลงไป นี่ เคลือบ จากนั้นก็ เอ้ย เยลลี่ เยลลี่ จากนั้นก็เอานี้ ใส่ เยลลี่ นี่ เยลลี่ กัมมี่ กัมมี่ กัมมี่กับเยลลี่เป็นความหมายเดียวกันนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ เอามา แล้วก็เสิร์ฟ ไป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 เสิร์ฟ ไปเสิร์ฟ เออ โอเค วิ่ง วิ่ง วิ่งกลับไป วิ่ง วิ่งกลับไป อะไรใช่ไหม ใช่ไหมครับ เปล่า คือเราต้องไปอันนั้นก่อนใช่ไหมเนี่ย อันเนี้ย โอเค วิ่งไป เค้กบล็อก จะเอาออกไปอะไรกันเนี่ย โอ้โห มันหายตัวไปแล้ว อ่ะ เย้ เค้ก complete ทีนี้เราจะทำแบบตามใจชอบ เอ็ก <laughs> ตามไทย ตามไทยอะไรเหรอ ตามใจ โอเค อ่ะ เอาเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ช็อก ฮะ ช็อกโกแลต อ้าวพี่ ฮะ ถูกไหมอะ รสส้ม อ๋อ มันก็มีแบบถูกผิดนี่แหละ แสดงว่าเมื่อกี้เราผิดอ่ะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ อ๋อ ไปนั่งรอ อย่างแรก เราต้องเอา วันนี้ <laughs> ช็อกโกแลต ถูกหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่รู้ โอเค มาใส่ แล้วก็เอาไปอบ นี่ อบ เสร็จปุ๊บ เอามา แล้วก็วาง จากนั้น นี่มาตรงนี้ สีส้ม แล้วก็เคลือบ ชอบตอนแบบอย่างเนี้ย แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ กัมมี่อะไรเอาออกไป เอาสตรอเบอรี่ ใส่ลงไป สตรอเบอรี่มาแล้ว เหมือนกับเมื่อกี้เลย โอเค จากนั้นก็ส่ง เค้ก complete มาบ นี่อะไรอะ click to order มีออเดอร์ด้วยเหรอ โอเคครับ อ่ะ เป็นแบบวงกลม แบบวงกลม สามชั้นด้วย สีอะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้เหรอ ถูก สีเหลือง เออ เยี่ยม เราไม่ไหวแล้ว มาครับ โอเค เราต้อง เอาสามชั้น อย่างแรกเอาช็อกโกแลตใส่ลงไปก่อน เอาออเดอร์หายไปแล้วอะ โอเค เอาไม่ใช่อันนี้ อ่า แล้วจะทำหลายชั้นยังไงอะ โอเค แล้วก็ กลางอีกใช่ไหม โอเค แล้วก็ ไม่มีที่ว่างบนถาดของคุณ ว้าบ ฟึบ โอเค แล้วก็อาจจะทำวิธีเดียว แล้วเราจะทำแบบหลายถาดยังไงอะ เออ เรา เราต้อง โอเค ทำไง ไม่รู้อ่ะ ทำไงอ่ะ ฮะ ทำไงอ่ะ ไม่รู้ ต้องทำสองอันรวดเดียวหรือเปล่า โอเค เขาสั่งสีอะไรนะ สีเหลืองใช่ไหม โถเอ้ย มาเอาน้ำ เอาซอสอันนี้มา โอเค แล้วก็ ท็อป ท็อป ท็อปปิ้ง สตรอเบอรี่ใช่ไหมอะ สตรอเบอรี่มั้ง เหมือนกับเมื่อกี้เลย แค่เปลี่ยนสีเฉยๆ ถูกไหม โอเค เพิ่มประมาณหกสิบ ตอนนี้มีเงินสามร้อย โอเค ออกละ ไปเผื่อนั่งทำไมเนี่ย โอ้ ที่นี่กว้างใหญ่มากเลย แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้ ผมก็บังคับก็ไม่เป็นด้วยนะ ไม่ใช่บังคับไม่เป็น คือแบบเพิ่มอันนั้นไม่เป็นด้วย โอ้โห อ่า ได้ค่ะแบบเนี้ย โอเค ดอนดอน <laughs> อ่านชื่อถูกไหมเนี่ย โอเคครับ แคชเชียร์ครับ ไปแคช เฮ้ย ผมขอเป็น ไม่มีใครมาร้านผมเลยอ่ะ อ๋อ นั่นไงมีออเดอร์ โอ้ โอ้โห โอเค ไอซิ่ง วานิลา ท็อปปิ้งเทียน เราต้องเอาวันนี้มาใส่ในวงกลมอันนี้ก่อน โอเค มา เตรียมถาด จากนั้นก็เอาไปอบ ปิด เตรียม แล้วก็ นี่ แล้วก็วาง แล้ว อ่า และอันนี้ แล้วก็เอาสีขาว สีขาว มา เสร็จแล้วก็ แล้วก็ไปเอาอันนั้นอีกทีนึง คืองงว่ามันทำไงอ่ะ ไม่รู้เลยมันสอนได้ไหม มีที่ว่าง แล้วถ้าเกิดเป็นอันเนี้ย ถาดใหญ่กว่า ก็ไม่ได้เช่นกัน โอเค ไม่เป็นไร อ่า แล้วก็เทียนอันนี้ ใส่ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้ด้วย โอเค บ๊ายบายครับ